สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ ผมวันนี้เรามาแนะนำในส่วนของกลยุทธ์การเทรดตามแบบฉบับของครูเจี๊ยบสำหรับท่านใดที่สนใจจะใช้บริการ COPY TRADE นะครับ อย่างที่ผมบอกกับนักลงทุนนะครับว่าการที่นักลงทุนเทรดกับอาจารย์เจี๊ยบแล้วนะครับ นอกจากจะได้ลุ้นทั้งกำไรขาดทุนแล้วนะครับ ทุกการเทรดทุกการออกออเดอร์ของนักลงทุนนั้นจะมีเงินคืนกลับไปสู่ My Wallet ในทุกๆครั้งเลยนะครับ โดยจะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการเทรดของนักลงทุนด้วยนะ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ลอตกันเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่คือพื้นที่นะครับการอธิบายกลยุทธ์การเทรดของอาจารย์เจี๊ยบ แล้วก็เป็น performance ที่อาจารย์เจี๊ยบได้ทำมาตั้งแต่ในอดีตเลยนะครับจนถึงปัจจุบันเราจะสังเกตเห็นว่ากราฟ performance เนี่ยขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะค่อนข้างเสถียรนะครับ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า โดยภาพรวมเลยอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยเทรดแล้วทำกำไรได้มากกว่าขาดทุนครับ อย่างในช่องสีเขียวตรงนี้เขาก็บอกกับเราว่าอาจารย์เจี๊ยบนะครับเทรดแล้วเนี่ยอัตราการ win rate เขาอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการขาดทุนอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่แบบว่าดีมากๆเลย และปัจจุบันก็มีคนติดตามอยู่ที่ สิบสี่ คนครับ และคาดว่าในอนาคตเดี๋ยวจะเพิ่มเติมขึ้นอีก เราอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าอาจารย์เจี๊ยบนั้นมีกลยุทธ์การเทรดแล้วก็คำแนะนำเบื้องต้นต่อ COPY TRADE อย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดพื้นที่ให้อาจารย์เจี๊ยบได้อธิบายและพูดคุยกับนักลงทุนนะครับ ยังไงขอเรียนเชิญอาจารย์เจี๊ยบเลยครับผม
โอเค สวัสดีค่ะ ก็คือในส่วนของ COPY TRADE อะค่ะ จริงๆ หลักการแรกในการเข้าเทรดอะจะดูในเรื่องของโครงสร้างของราคาเป็นหลักก่อนนะคะ ก็คือพวก Market Structure ในในระบบของ เอส เอ็ม ซี หรือว่า Smart Money Concept เป็นหลักเลย แล้วก็หาจุดเข้าที่ได้เปรียบ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าราคาเป็นเทรนขาขึ้น เราก็จะ follow buy ตามลักษณะเทรนหลักนะคะ แล้วก็ดูราคาที่ได้เปรียบ เช่นหาจุดย่อตัวแล้วเข้า follow buy แต่ถ้าสมมุติว่าราคาเป็นเทรนขาลงเนี่ย เราอาจจะหาจังหวะเข้า sell เมื่อราคาอยู่ด้านบนในโซนที่แบบว่าราคาแพงๆ หรือโซนที่เรียกว่าแนวต้านหรือว่าโซน supply ก็ได้ค่ะครูเปา ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือมัน COPY TRADE เนี่ยมันจะเหมือนกับ Signal ที่เราให้ไว้ในห้อง Sig เลย น่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหมือนเลยนะคะครูเปา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ COPY TRADE เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่หนึ่งแหละอาจจะไม่มีเวลาเข้าออเดอร์ สองก็คืออยากจะมองเห็นออเดอร์ในการเข้าของเรา แล้วก็เอาไป ต่อยอด อันนี้ในความคิดเห็นของเรานะคะ ลักษณะการเทรดเนี่ยเราจะเทรดแบบค่อนข้างที่จะปลอดภัย คือกำไรจะไม่ได้หวือหวานะ กำไรจะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เน้นความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็เก็บกำไรเนี่ยให้ได้มากกว่าการคัดขาดทุนนั่นเอง อันนี้ก็คือ แผนในการเทรดของเราประมาณนี้ค่ะครูเปา
ครับผมและในส่วนของเงินทุนเริ่มต้นนี่อ๋ออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญตามที่ปรากฏไว้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญก็คาดหวังกำไรอยู่ที่ประมาณห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะคะครูเปาอ่าแต่ว่าบางเดือนอาจจะมีขาดทุนบ้างกำไรบ้างแต่ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยลักษณะการเทรดเราจะค่อนข้างเสถียรคือหมายถึงว่ากำไรเบาๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับผม อืมเข้าใจแล้วครับแล้วแต่ละออเดอร์ที่อาจารย์เจี๊ยบเทรดนี่มี ที พี เอส แอล ชัดเจนไหมครับ
มีชัดเจนทุกครั้งทุกออเดอร์ค่ะ
ได้เลยครับผมก็นั่นแหละครับนักลงทุนครับหลักๆอาจารย์เจี๊ยบก็เทรดทองคำตามภาพที่เราได้เห็นกันอยู่ณขณะปัจจุบันเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าผลการเทรดเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาดูนะครับภาพรวมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับนักลงทุนครับก็ฝากไว้ในการพิจารณาด้วยส่วนส่วนแบ่งของกำไรที่อาจารย์เจี๊ยบจะขอแบ่งจากนักลงทุนอาจารย์เจี๊ยบคิดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเช่นนักลงทุนเทรดได้กำไรออเดอร์นี้สิบดอลลาร์อาจารย์เจี๊ยบขอแบ่งจากนักลงทุนแค่หนึ่งดอลลาร์เท่านั้นนะฮะซึ่งผมมองแล้วว่าคุ้มมากนะไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่บอกว่าเยอะเลยนะครับอย่างบางเจ้าเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีเหมือนกันก็ฝากนักลงทุนไว้ในการพิจารณาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบอย่างมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ได้เลย ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ